มาแล้ว อะไรลูก จะดันหนีพ่อทำไมลูก ทำไมลูกไม่ชอบอ่ะลูกพ่อจะเอา โอเคครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้นะก็มีพัสดุอย่างหนึ่งนะครับผมก็มาที่บ้านผมนะครับข้างในไม่รู้ว่าคืออะไรนะเดี๋ยวเรามาตัดแกะกันดูดีกว่ากรรไกรต้องซ่อนลูกไว้นะครับผม ชึบ ลูกผมจะชอบหรือเปล่าเป็นของขวัญวันเกิดลูกพอดีเลย เย่อะไรอะลูกไม่เย่แล้วเดี๋ยวพ่อจะเอาของให้ดูเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยเห็นไหม โอ้ my god อย่างสวย อย่างสวยครับทุกคน เน่ เป็นยังไงเป็นยังไง อันนี้เก็บไว้หน่อยละกัน กล่อง AirDrop ชัดๆมีการกระแทกมาอย่างดีนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้ยังผลักทิ้งอยู่เลยอันนี้จะดึงเข้าหาแล้วยังไง ตะลึงในความสวยนะครับผม ข้างในมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกัน ไม่ใช่มีปืนนะ M79 ทำไงนะทุกคน อึ๊บ อึ๊บ มาฮะ อย่างสวยเลยครับเดี๋ยวใจเย็นลูก นี่พ่อเปิดให้ดู เอาละทุกคน ตันตัน โอ้เป็นตุ๊กตาครับทุกคน อย่างแรกที่เราเห็นเลยนะก็คือหมวก อย่างสวยอย่างสวย ต่อไปครับ จิ้งจอก จิ้งจอกในเกมนะครับตัวนี้ สวยมากๆจ้าตา เล่นเลย ให้ลูกนะครับผมเดี๋ยว stream เมื่อไหร่เดี๋ยวจะ ซื้อแจกอยู่นะสวยดี นี่ฮะนุ่มมากเลยนะครับผมเนี่ย นอนกอดนี่หลับฝันดี นี่คือตัวอะไรเนี่ย ไม่ทราบนะไม่รู้ว่าตัวอะไร แต่นี้คือเสี่ยแพนด้าของเรานะครับมีสร้อยด้วย มีสร้อยด้วยนะครับแล้วก็มีกระเป๋าด้านหลัง รูดซิปได้ด้วยโอ้โหซ่อนเงินเมียได้สบายเลยแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็น อะไรวะ ตัวอะไรวะ ตัวแมวเหรอ
กระรอก
ฮะ กระรอกอะไรแมว
<laughs>
นี่ครับ นุ่มฮะ นุ่มทุกตัวเลยฮะ อุ้ย เสื้อยังสวยเลยหลายฮะ ครับ ทุกคน เสื้อยืดอีก2ตัวนะครับ นี่ ยังสวย เดี๋ยวผมแกะลายให้ดูนะทุกคนนะ
Okay.
เอาละครับ ก็ขอขอบคุณนะครับทางทีมงาน Garena Free Fire นะครับที่ส่งของขวัญสวยๆนะครับมาให้ช่องของเรานะครับผมนะก็ขอให้เกม Free Fire นะครับอยู่คู่กับพวกเราไปนานๆนะครับเป็นเกมที่สนุกตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลานะครับที่ได้เล่นใช่ไหมใช่ไหมนี่ลูกผมยังชื่อในเกม Free Fire เลยนะรู้ไหมว่าชื่ออะไรเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครรู้ว่าชื่ออะไรนะครับทายมาข้างล่างฮะเดี๋ยวผมจะส่งตุ๊กตาตัวนี้ไปให้นะครับเดี๋ยวผมจะซื้อไปให้เลย ถ้าเกิดว่าใครทายถูกนะแต่ก็มีคนรู้หลายคนนะครับเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยผมก็บอกชื่อไปแล้วนะครับว่าลูกผมชื่ออะไรนะครับลูกผมชื่อเป็นเมืองในเกม
Okay.
Free Fire นี่แหละให้ทายเอานะฮะไม่ใช่ทายมาหอนาฬิกานะไม่เอานะทุกคน <laughs> ลูกผมไม่ได้ชื่อยาวขนาดนั้นนะครับใช่ไหมลูก ชื่ออะไรหนูชื่ออะไรหนูชื่ออะไร เนี่ย <laughs> โอเคสำหรับใครนะครับที่ทายชื่อลูกของผมถูกเป็นคนแรกนะครับคนเดียวเท่านั้นนะก็จะได้รับตุ๊กตาตัวนี้เลยเดี๋ยวผมจะสั่งซื้อแล้วส่งไปให้นะครับแต่ว่าตัวนี้ผมจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับผมนะสำหรับในการสั่งซื้อนะครับก็คงจะสั่งซื้อได้ใน Shopee นะครับผมเดี๋ยวผมจะก็เข้าไปดูว่าเอ๊ะ Shopee หรืออะไรวะน่าจะ Shopee นะใช่ใช่ใน Shopee ผมเคยสั่งซื้ออยู่
Okay.
พิมพ์คำว่า Free Fire นะครับใน Shopee นะก็จะขึ้นร้านค้ามาเลยของพวกนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่า limited หรือเปล่านะครับแต่อาจจะหมดแล้วหมดเลยนะครับใครสั่งทันหรือว่าชอบเนี่ยก็รีบๆสั่งกันหน่อยนะครับเดี๋ยวของหมดอดเลยนะโอเคท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับก็ขอให้เกม Free Fire อยู่คู่กับพวกเราไปนานๆนะครับดูฮะบ้าเกมไม่บ้าก็ตั้งชื่อลูกเป็นเมืองในเกม Free Fire นะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับทุกคน โอเคเกือบลืมไปเลยทุกคนถ้าเกิดว่าใครอยากได้ของแบบนี้นะครับก็อย่าลืมมาสมัคร FFCTH นะครับหรือว่า Free Fire Creator Thailand นะครับผมนะก็สามารถไปสมัครกันได้นะครับที่เพจ Free Fire Creator Thailand นะครับตอนนี้ก็ไม่รู้รับสมัครกันหรือเปล่าแต่สามารถไปกดติดตามได้นะครับติดตามข่าวสารการรับสมัครนะครับสำหรับ Creator นะครับผมนะอยากจะเดินตามความฝันก็สามารถไปสมัครกันได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับนี้ก็บ๊ายบายนะครับแต่จริงๆละ
Okay.
สวัสดีครับด้วย
สวัสดีครับ